ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์นะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่หกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ส่วน งวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันพฤหัสที่ห้าธันวาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา มาสองคู่เนาะ สองคู่สองหน่อยนะครับ คู่แรกเนาะก็คือ มาหน่อย พิเศษเนาะ มาบนศูนย์แปดแล้วก็มาล่าง ศูนย์ศูนย์เนาะมาบนมาล่างเนาะหลังจากที่ สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยน้อยปกติจะมาบนมา มาบนมาล่างสองงวดติดนะครับรอบนี้ก็มาเป็นคิวของ น้อยพิเศษเนาะ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนาะก็จะ มาน้อยปกตินะครับก็มาบนศูนย์ศูนย์ เนาะหลายท่านก็ คงโชคดีกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันศุกร์ที่หกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่หกธันวาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งก็คือได้ อ่าได้สี่นะครับแถวที่สองก็ได้สี่เช่นกัน เนาะอ่าแถวที่สาม ได้หก อ่าแล้วก็ แถวที่สี่ก็ได้หกเช่นกันเนาะอ่าลักษณะของผลลัพธ์ ก็จะเหมือนกันเนาะ แถวหนึ่งแถวสอง แล้วก็แถวสามแถวสี่นะครับ มีสองคู่นะครับ ทีนี้ก็เอาไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สี่นะครับฝั่งนี้เป็นห้าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสาม แถวที่สองก็เหมือนกันเนาะ เป็นห้าเป็นสาม แถวที่สามหก <coughs> หกแล้วก็เจ็ดเนาะอันนี้ก็จะเป็น เป็นห้านะครับแถวที่สี่ก็เหมือนกันเนาะเป็นเจ็ด เป็นห้าเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่หกธันวาคมหกเจ็ดเนาะลุงตันให้เด่น เด่นห้านะครับ รองสี่เนาะอ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบห้า รูดห้าชอบสี่รูดสี่นะครับ ทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ สามสามเนาะ สี่สาม สี่ห้า ห้าสาม ห้าห้าเนาะ อ่าแถวต่อมาก็คือ ห้าหก หกสาม หกหก อ่าเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็เจ็ดหกนะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่ แถวที่หนึ่งที่สองเนาะ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมา ซ้ายนะครับลักษณะนี้ ก็คือสี่สามนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเหมือนกันเนาะ เป็นคู่ ตรงกลางนะครับ เยื้องไปขวาลักษณะนี้เนาะก็คือ สี่ห้านะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ อืม แถวที่สามที่สี่เนาะอ่าเป็นคู่ อ่า ซ้ายเนาะอ่าเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้ ห้าหก อ่า ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ อ่าเป็นคู่ อ่าตรงเป็นคู่ ขวาเนาะอ่า เจ็ดห้านะครับอ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแถวที่ ต่อที่สามที่สี่เนาะอ่า ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือ เจ็ดหกนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ ซึ่งงวดประจำวันที่ หกธันวาคมหกเจ็ดเนาะลุงตันให้ ให้สามเนาะ สามกับห้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับและกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปเพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ที่ได้นะครับในงวดนี้ก็ อาจจะมีความคล้ายกับงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือ ตัวเลข ในตารางที่เหมือนกันเนี่ยนะครับ เหมือนกันเกือบทั้งสี่แถวเลยเนาะ พอมา งวดนี้เนาะ มางวดนี้ก็เหมือนกันแบบสองคู่นะครับก็คือ สี่กับหกเนาะสี่ก็เหมือนกัน ในแถวที่หนึ่งกับที่สองเนาะแล้วก็หก เหมือนกันในแถวที่สามแถวที่แถวที่สี่เนาะ หลังจากที่วางผลลัพธ์ ครบทุกช่องแล้วเนี่ยก็มีหลายคู่เลยนะครับที่จะสามารถ จับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะประมาณ ห้าหก คู่เลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ อ่าก็หลังจากที่ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลุงตันก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณสามคู่เนาะ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ